สวัสดี ธรรมะมาแล้ว เพราะว่า ธรรมะมาแล้วคือหมายความว่า ตัวทุกคนเราเนี่ยเป็นธรรมะ หลวงพ่อก็เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่า รูปธรรม นั่งอยู่ที่นี่โยมก็เป็นรูปธรรมพระก็เป็นรูปธรรม แล้วก็โยมก็เป็นนามธรรม พระก็เป็นนามธรรม ก็เรียกว่ารูปธรรมนามธรรม เราไปแสวงหา ธรรมะกันรอบโลก แต่ว่า ธรรมะอยู่ที่ตัวเรา ทำไมไม่แสวงหา เมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ใหม่ๆ พระองค์เสด็จ ไป ในระหว่างทางที่ไปโปรดเวไนยสัตว์ ครั้งนั้นพระองค์ประทับอยู่ใต้โคนต้นไม้ มีกษัตริย์ ราชวงศ์ จำนวนสามสิบ สามสิบท่าน เดินไป ทีนี้ในจำนวนสามสิบเนี่ย เขาก็ยี่สิบเก้าท่านนั่นน่ะเขามีคู่แล้ว แต่อีกท่านหนึ่งนั่นไม่มีคู่ เขาก็ได้ หญิง ที่ไหนไม่รู้ คงจะสเพระ ก็ได้มาเป็นคู่ ทีนี้ก็เผลอแผลบเดียว ผู้หญิงคนนั้นก็หนีหายไป สามสิบองค์ สามสิบท่าน ติดตามช่วยกันตามหา ไปเห็นพระพุทธเจ้า ประทับนั่งอยู่ที่ ใต้โคนต้นไม้ ก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่า เห็นหญิง เดินมาทางนี้ไหม พระพุทธเจ้าก็ไม่ตรัส ไม่ตอบตอบเพียงว่า คุณจะหาหญิงดีหรือคุณจะหาตนดี ทั้งสามสิบนั่นน่ะมีนิสัยมีวาสนาอยู่แล้ว เป็นเดิมพัน พอได้ยินพระคำสอนพระพุทธเจ้าว่า จะหาหญิงดีหรือจะหาตนดี ทุกองค์ก็ตอบว่าหาตนดี หาตนดีเธอทั้งหลายจงนั่งลง ทั้งอกทั้งสามสิบท่านก็นั่งลงประนมมือ แล้วพระพุทธเจ้าก็ชี้ลงไปว่า นี่รูปธรรม ที่นั่งอยู่เนี่ยรูปธรรม ที่นั่งอยู่เนี่ยคือนามธรรม เป็นสิ่งที่เกิดและดับ สิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับนั่น เออคืออมตะธรรม อมตะธรรมนั่นก็เป็นธรรมเหมือนกันแต่ว่าเป็นธรรมที่ไม่ตาย ไม่สูญไม่สลายตัว ก็คือการทำสมาธิให้เกิดพลังจิต ทั้งสามสิบท่าน พอได้ยินได้ฟังแล้ว พระพุทธเจ้าก็ให้นั่งสมาธิพร้อมกัน ทั้งสามสิบท่าน พอนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์หมด ได้สำเร็จเป็นพระอนาคาด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เมื่อท่านสำเร็จแล้ว ท่านก็รู้ดีรู้ชั่ว รู้ว่าสิ่งนี้คือธรรมะสิ่งนี้คืออธรรม ทีนี้ตรงกันข้ามกับธรรมะก็คืออธรรม ถ้าธรรมะก็คือเราเป็นมนุษย์ แล้วก็มีคุณธรรม เมื่อคุณธรรมเกิดขึ้น คือความละอายแก่บาป ความเกรงกลัวต่อบาป ความละอายแก่ความชั่ว ความเกรงกลัวต่อความชั่ว นี้เป็นคุณธรรมของมนุษย์เขาเรียกว่ารูปธรรม ทีนี้ พอเรา ไม่รู้จักคุณธรรม เราไม่รู้จักดีจากชั่วก็ไปทำความชั่วซะ ก็กลายเป็นอะเขาเรียกว่าปฏิเสธอธรรมไม่ใช่ ไม่ใช่คนแล้ว เป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า ถ้าหากว่า เราไม่ปฏิบัติธรรมะ มันก็เกิดเป็นอธรรมขึ้น พอเกิดเป็นอธรรมขึ้นเมื่อไรแล้ว ผลเสียหายก็มันได้เกิดขึ้นแก่คนอื่น เกิดขึ้นแก่ ตัวเราเองที่จะต้องไปตกนรกหมกไหม ที่จะต้องไปเกิดความทุกข์ต่อไปในอนาคต ใครจะมาช่วยเราได้ในระยะนั้น เราก็ต้องเสวยทุกข์ไป แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นรูปธรรมนามธรรม เรียกว่ารูปเรานี่เป็นธรรมะ ปฏิบัติธรรมะ จิตใจก็เลื่อมใสธรรมะ อย่างนี้ก็ถือว่าเขาได้ ก็ได้ธรรมะแล้วเรียกว่าธรรมะมาแล้ว เราไปแสวงหา ท่าน เหล่านี้ที่เรียกว่าเป็น ราชวงศ์นี่ทั้งสามสิบองค์นั่น ก็เลยหาตน ไม่ไปหาหญิงแล้วหาตน ท่านก็เลยบอกออกขอบวชด้วย พระพุทธเจ้าก็เลยบวชให้เป็นพระหมดทั้งสามสิบ เมื่อบวชเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็ใช้ให้ไปเผยแพร่พระพุทธศาสนา ก่อนแต่ที่ จะได้ไปเจอกับราชวงศ์ชุดนี้ พระองค์ก็ส่งสาวกหกสิบ หกสิบองค์หกสิบองค์นั้นก็มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า และพระยศและก็สหายของพระยศ อีกหก อีกห้าสิบ แล้วก็รวมทั้งอีกห้าสิบห้า ก็รวมกับปัญจวัคคีย์อีกห้าก็เป็นหกสิบ ทั้งหมดก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หมด ก็เรียกว่าถึงธรรมแล้วถึงแก่นธรรมแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดนี่ เราจะต้องรวบรวม พลังจิตนี่เอาไว้ให้ เพียงพอเพียงพอเมื่อใดนี่ เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมไม่ถึงห้านาทีนี่ พวกเราก็ได้สำเร็จแล้วเพราะว่าต้นทุนมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ทำต้นทุนเอาไว้ แม้เราจะเกิดทันพระพุทธเจ้าก็ไม่สำเร็จอะไร เหมือนอย่างกันกับคนหนึ่ง เขาจะชื่อว่าอะไรหลวงพ่อก็จำไม่ได้ จำได้แต่เพียงว่า เขาเนี่ยอยากจะไปหาพระพุทธเจ้า เพราะว่ามีความผิดหวัง รักผู้หญิงแล้วเขาไม่รักด้วย ก็มีความผิดหวังก็เดินตามหาพระพุทธเจ้า ในขณะนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่บ้านนายช่างหม้อ ชายคนนั้นก็ เดินไปตาม อารมณ์เพลินๆน่ะ แล้วก็เลยแวะไปพักที่บ้านนายช่างหม้อ กับพระพุทธเจ้า แต่เมื่อเวลาที่ไปพักกับพระพุทธเจ้านั้นไม่รู้ พระพุทธเจ้า หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้เห็นเป็นคนเหมือนกัน แล้วก็เข้าไป ถาม อะไรต่างๆพระพุทธเจ้าก็บอกว่า อนิจจังสุขขังอนัตตา ของไม่เที่ยง ผู้ชายคนนั้นเขาก็ บอกว่าพูดอย่างนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าไม่พูดอย่างนี้ เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้มีพลังจิตเก็บเอาไว้ แล้วเมื่อเวลาไปพบพระพุทธเจ้าก็สูญเปล่า เพราะฉะนั้น การที่ เราได้สะสมพลังจิต เมื่อสะสมพลังจิตมากขึ้นมากขึ้น เวลาที่จะได้สำเร็จก็แป๊บเดียว อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในการที่เรามีความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาเนี่ย เราเลื่อมใส แต่ว่าเราต้องปฏิบัติตัวของเราให้สมกับเราที่มีความเลื่อมใส ไม่ใช่เลื่อมใสแล้วก็ จะได้บุญขึ้นทันทีมันไม่ใช่ เมื่อเลื่อมใสแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอน หมายความถึงว่าเราทำสมาธิทำจิตของเรานี้ให้มีพลังจิต เพราะว่าพลังจิตนี้เมื่อเราได้ทำสมาธิแล้วมันจะสะสม สะสมไป สะสมไปจนกระทั่งถึงความเพียงพอ มันก็จะต้องมีสักวันหนึ่งเป็นวันที่เพียงพอเมื่อเราได้เริ่มต้นแล้วอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นความไม่ประมาททั้งหลายนี่เป็นสิ่งที่สมควรแก่พุทธบริษัท ถึงจะได้เรียกว่ารูปธรรมนามธรรมสวัสดี